สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ อันดับแรกทุกคนต้องมีแอปกระเป๋าตังก่อนเนาะ โหลดแอปเป๋าตังมาค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมเงินเข้าไปในเป๋าตังเพื่อที่จะเอาไปใช้สิทธิ์นะคะ กดเข้าไปในแอปเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยจะใช้สิทธิ์ได้ต้องไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อนตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่ได้สิทธิ์แล้วจะมีอันนี้มา สีเหลืองๆนี้ คราวนี้กดเติมเงินเข้า G-wallet ตรงนี้ค่ะ นี่จะเห็นว่าตอนนี้เงินเป็นศูนย์บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมเข้าไปสีเขียวเข้มนี้ค่ะ ใครมีแอปอะไรให้กดตามแอปที่เรามีนะคะ เพื่อที่จะเติมเงินเข้าค่ะสำหรับวิธีเติมเงินพอกดลงไป มันจะมีให้ เลือกค่ะว่าเราอยากเลือกเติมผ่านอะไรค่ะ ใครถนัดตู้ เอ ที เอ็ม กดลงไปตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ จะมีเลขบัญชีให้ค่ะ เหมือนเป็นเลขบัญชีให้เราเติมเงินเข้าไปนะคะ เราเอาเลขตัวนี้ไปกดเติมเงินตามปกติตามตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ก็จะ ก็จะใช้ได้ค่ะ สำหรับคนที่อยากเติมเป็น คิว อาร์ Code นะคะ กดไป เขาจะสร้างพร้อมเพย์ให้เราค่ะ ให้เราบันทึกรูปอันนี้ลงโทรศัพท์นะคะ จากนั้นเปิดแอปพลิเคชันที่ธนาคารมีแล้วก็เติมเงินเข้าไปตามปกตินะคะ อันนี้ของแอน ปึ๊บ นะคะ สำหรับวิธีที่ง่ายและสะดวกทำได้เดี๋ยวนี้เลยก็คือการเติมผ่านกรุงไทยเน็กค่ะ แอปกรุงไทยเน็ก แอนจะกดกรุงไทยเน็กเข้าไปตรงนี้ค่ะ เราจะได้เลขบัญชีมา เหมือนเหมือนเดิมที่เติมผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ให้เรากดคัดลอกตรงนี้ค่ะ เอาไว้ กดเลยค่ะ คัดลอกสำเร็จแล้ว จากนั้นให้เราไปที่กรุงไทยเน็กของเรา ใครมีแอปอื่นก็ใช้แอปอื่นเลยนะคะ กดเข้าไป ไปที่โอนเงินค่ะ ใส่รหัสพินค่ะ นั้น รูปที่เรา copy เมื่อกี้นะคะ ไอตัวเลขตรงนั้นนะคะ เราก็จะเอามาใส่ตรงนี้ วางเอาไว้ค่ะ ปึ๊บ ใส่จำนวนเงินค่ะ เราใช้สิทธิ์ได้วันละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท คนละครึ่งก็คือสามร้อย เสร็จแล้วค่ะ เลื่อนลงมากดถัดไปค่ะ อืม ยืนยันค่ะ เสร็จสิ้นนะคะ ตอนนี้เราจะมีเงินแล้วไปสังเกตเงิน ไปดูเงินกันอีกทีหนึ่ง เข้าไปหน้าแรก สักพักเงินจะเข้าค่ะ นี่นะคะ รีเฟรชไป เงินเข้ามาแล้วค่ะ สามร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆค่อยเอาเงิน สามร้อย บาทเนี่ยไปใช้นะคะ วิธีใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ครึ่ง นี่กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ วันนี้สิทธิ์คนละครึ่งที่ใช้ได้วันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เวลาจะใช้สิทธิ์ให้เรากดสแกนใช้สิทธิ์ตรงนี้ค่ะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเปิด เปิด จี พี เอส อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาตัว ตัวนี้ค่ะไปสแกนกับ คิว อาร์ Code ของร้านค้าที่เราจะใช้สิทธิ์นะคะ ก็จะสามารถโอนเงินได้ใช้สิทธิ์ได้วันนี้ค่ะ โอเค หวังว่าทุกคนจะไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ